สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะจ๊ะ นี่บรรยากาศฝนจะตกจ้าไปกู้ตุ้มกันจ้า บรรยากาศดูเลยครับ มืดตื้อเลย ไปครับวันนี้ไปกู้ตุ้มกันนะครับเดี๋ยวจะดูว่าวันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับผม แล้วจะกู้กันกี่ลูกเดี๋ยวไปดูกันครับ คาดว่าน่าจะเป็น6 ลูกมั้ง วันนี้นะเดี๋ยวไปดูกันครับผม ลูกที่หนึ่งพร้อมจอดนะครับผม ไป นี่ครับสำหรับลูกแรกนะครับผม มากำลังไปหาลูกต้มตรงนั้นนะครับผม นี่ครับลูกแรกนะครับขึ้นมาก็วางไว้ก่อนนะครับผม ปลดหลักก่อนนะครับ ย้ายที่นะครับคาดว่าไม่น่ามีตัวนะครับ นี่นะครับก็สำหรับลูกที่หนึ่งไม่ได้นะครับผม ก็ทำการใส่อาหารแล้วก็ย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะกระเถิบขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับตรงช่วงนี้พอดีนะครับผม ลูกแรกฟาวแล้วครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ไปต่อกันลูกที่สองครับผม ไป โอเค ถึงเป็นที่เรียบร้อยจ้า ลูกที่สองนะครับผม นี่นะครับผมลูกที่สองนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยจ้า โอ้โห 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 โอ้ยลูกที่สองโอ้ไม่มีผิดหวังเลยครับลูกนี้ สุดโก้ยมากสุดยอดครับผม ลูกที่สองนะครับ โห เต็มคาราเบลเลย โอเคทำการล้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวไปใส่อาหารแล้วลงต่อครับผม นี่ครับทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับผม โอเค พอใส่เสร็จแล้วก็ทำการปิดปากนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ก็จะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ห่างกันประมาณ50 เมตรได้ครับผม นี่นะครับลูกที่สามนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะได้มากได้น้อยนะครับสำหรับลูกที่สามนะครับ พอได้ไหม เสร็จก็น่ามีตัวนิดหน่อยนะครับ โอเคนิดหน่อยจริงๆครับผมลูกที่สาม เดี๋ยวทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับผม ย้ายตำแหน่งนิดหน่อย จะไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม นี่ครับสำหรับลูกที่สี่นะครับผม ก็จะอยู่ห่างกันประมาณ เนี่ยจะเป็นแนวเดียวกันหน่อยนะครับ ครับแล้วลูกที่สี่นะครับผม น้อยสุดนะครับลูกนี้ ลูกที่สี่นะครับ ไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม การใส่อาหารนะครับ เหมือนเดิม ใส่อาหารลูกที่สี่ก่อนนะครับผม ลูกที่สามก็อยู่ข้างหลังนะครับ กำลังหาตำแหน่งลงอยู่นะครับผม นี่ใส่อาหารลูกที่สี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่ห้าครับผม นะครับไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม นะ นี่ครับลูกที่5นะครับผม กำลังขึ้นนะครับเห็นไหมครับโอ้โหเลย นี่ครับมาแล้ว ที่5นะครับผม มาดูกันนะครับมีตัวไหม ก็นิดหน่อยนะครับ5ลูก โอเคทำการใส่เหยื่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำไปลงต่อเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่6นะครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่6นะครับ ลูกสุดท้ายนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ โอเคนะครับ ยังไม่ได้วิทน้ำก็โอพอได้อยู่ครับผม บายจ้า ครับ ลูกที่6นะครับลงจอบเป็นที่เรียบร้อยจ้า นี่ครับผมลูกที่6นะครับถึงเป็นที่เรียบร้อยจ้า
ได้ไม่ได้กู้นะ
นี่ครับลูกที่6 นะครับทำการปลดหลักอยู่นะครับ
ได้ไม่ได้กู้
ได้ไม่ได้ก็ต้องกู้นะครับเพราะว่าตามกำหนดนะครับ นะครับผมลูกที่6นะครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยมีตัวไหมเนาะ เม็ดนุ่นยังเหลืออยู่เลยนะครับ ก็ได้นิดหน่อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบภารกิจนะครับ6ลูกนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ สวัสดีครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ6ลูกนะครับเต็มคาราเบลไหมไม่เต็มคาราเบลนะครับ ก็พอได้นะครับนิดหน่อยแต่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวสวย โอเคครับกลับบ้านได้